ก็หลังจากที่โดนโควิดนะฮะคุณโหน่ง ชะชะช่าครับส่งผลให้กับร้านบะหมี่ที่จังหวัดนครนายกเนี่ยได้รับผลกระทบไปเต็มๆครับขาดรายได้มหาศาลเจ้าตัวเนี่ยมีการตัดพ้อเหมือนกันนะบอกว่าหมดลมหายใจทุกอย่างมันก็ไม่ใช่ของเราแต่ว่าล่าสุดนี้เจ้าตัวก็ได้ฝ่ามรสุมชีวิตครับแล้วก็ได้กลับมามีรอยยิ้มอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ประกาศเปิดร้านบะหมี่โหน่งสาขาใหม่ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าขอบคุณหมอโอเล่มากๆเลยนะจ๊ะที่มาทำพิธีบวงสรวงเปิดร้านใหม่ให้บะหมี่โหน่ง ชะชะช่าสาขา2ในวันนี้ก็ขอบคุณจริงๆจากใจจ้าและอีกหนึ่งโพสต์ครับก็เป็นภาพที่เจ้าตูนเนี่ยถ่ายภาพกับร้านเขียนแคปชั่นว่าบะหมี่โหน่งสาขา2มาแล้วเนี่ยนะฮะท่ามกลางกำลังใจครับคนบันเทิงก็เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณตุ๊กกี้นะฮะก็มาคอมเมนต์ว่าขายหมดใน1ชั่วโมงนะแล้วก็พี่ตั๊กสิริพรก็เข้ามาว่าน่ารักมากพี่โหน่งช่วยกันทำมาหากินนะจ๊ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ